Three, two, one.
อย่างเงี้ย
ไหน
เนี่ย
เฮ้ย ไม่ใช่นะเธอเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
แล้วเธอขี้เมื่อกี้
ขี้อะไร เฮ้ยเธอบ้า ใครจะขี้อย่างนี้อย่าอื้อหือเธอไม่ใช่ฉัน
เธออะ เธอส่งมาบอกอ่ะ
อุ้ยเก่งมันไม่ใช่พี่มาขี้อะไรอะขี้แมวเปล่า
แล้วมันจะใครล่ะ
เธอจะอ้วกแต่เธอไม่ได้ขี้อย่างนี้เธอจะอ้วกแตกเธออะไรมาเกี่ยวไปดิ
ก็พวกชิบหาย
อุ้ยเธอพี่ไม่ได้ไปใครจะบ้าเป็นคนอย่างนั้น
แล้วเธอขี้เมื่อกี้
โอ้ยใครจะบ้าเป็นคนอย่างนั้นวะที่ไหน
แล้วทิชชู่ก็หมดละ
เธอขี้อะมันเข้ารูไปน่ะมาขี้แมวขี้หมาเปล่าขี้แมวเปล่าวะ
มิก มิก
คือแบบรู้ว่าไก่ไหนคงเป็นหัวต่อไก่เฮ้ย
ขี้เฉยอ่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่
เอ้า
ขี้อะไรอ่ะ ว่า
พอขี้แตก
โอ้ย ดูพี่เดียวขี้ไหนเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่
เนี่ย พอขี้แตกพอขี้ใส่เก้าอี้
มันทำไม
เฮ้ย ไม่ใช่เฮียกูไม่ได้ขี้
เอา
โอ้โหเกินไป
ไอเดียวขี้
โอ้
เฮ้ย กูไม่ได้ขี้
ไอเดียวขี้
เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว อะไรอ่ะ
ขี้ใส่เก้าอี้เฉยอะเอ้า
เฮ้ยจริงหรือแกล้ง
เอาจะไปรู้หรือไงล่ะ
เฮ้ยมันไม่ขี้ออกไปหรอกคนเนี่ย
เอ้า
เธอไปดูตูดเธอดิเธอไปดูตูดเธอไปเข้าห้อง
ขี้แตกเฉยอะเอ้า
ไปดูในห้องน้ำดิ
แล้วมันจะออกไปจากกางเกงได้ยังไง
อาจารย์เธอลุกหรือเปล่า
บ้าหรือ
ขี้แตก
ไปดูในห้องน้ำก่อน เอาจะมายืนอีกเหม็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ พี่โอ๊ต
เธอไปดูในห้องน้ำก่อน
พอขี้แตก
เฮ้ย มันไม่ใช่ มันคืออะไร
พอขี้แตกใส่เก้าอี้
มันจะมาคืออะไรล่ะ
ไปดู พอขี้แตกใส่เก้าอี้
ไปดูก่อน ไปดูในห้องน้ำก่อน
พ่อไงไอ้พวกมันมีตัวอะไรขึ้นมาขี้ไหม
เอ้า
ไม่มี
ก็มิกเพิ่งมาชงอะมีอยู่ แล้วเธอกลับมาเห็นก็เลยเพิ่งมองเห็นเหมือนกันอะ
ขี้แตกใส่เก้าอี้จริง
มันไม่ใช่แล้ว
เอาไปดูเลยไปดูมันใช่ขี้จริงไหมล่ะ
ไอ้เหี้ย
ไปในห้องน้ำจริงๆด้วย
ไม่ใช่
ใครมันจะเอาขี้ไปแกล้งวะ ขี้ใครก็ขี้เดียด
ฮะคือมันไม่เห็นเปื้อนกางเกงมันได้ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เอาสูงอีกดิเอาสูงอีกดิ
ตรงๆนะ อุ้ย แล้วมันก็ต้องแบนด้านล่างอ่ะ
มันล่วงหรือเปล่า
มันโดนการลุกเปล่า
ตอนตอนเธอไปลุกไปเยี่ยวแต่ฉันยังไม่เห็นกันเลย พอพอเธอกลับมาแล้วเธอเห็นมิกก็เลยหันไปมองฉันก็เพิ่งเห็น
เอาเอายัง
อุ้ย
เออ
ขี้แตกยังแล้ว
โอ้ยถ้างั้นกูเป็นโรคเหี้ยอะไรแล้วถ้าอย่างนั้นอะถ้าขี้กูจริงๆกูก็ต้องเป็นโรคเหี้ยอะไรแล้ว ต้องหาหมอ
เอาแล้วไปดูดิเอ็กซ์ไหมน่ะ
ต้องไปหาหมอ กูต้องไปหาหมอเลยถ้าอย่างนั้นไอ้เหี้ยไปพี่ไปหาหมอ
เห็นแล้วโมกี้แตกเดี๋ยวเราจัดการนี่เนี่ย
ต้องไปหาหมอ
หูรูดไม่ดีแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยพี่
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
มันไม่ตึงเหรอ
ไม่มีใครเห็นหรอกนอกจากพวกเราในคนเนี้ย
อุ้ย ไอ้เหี้ยหัวเราะด้วยความสุขคนอื่น
อันนั้นน่ะ
มี อะไร ขี้หลอก ควายเอ้ย ไปไกลทั้งตีนเลย
ไปหาหมออยู่แล้ว